วิธีย่างปลาหมึกให้อร่อยเนี่ยมันไม่มีสูตรตายตัวนะ บางท่านก็บอกว่าหนูย่างปลาหมึกเหนียวจังเลยพี่หนูขอดูวิธีการย่างปลาหมึกให้ชัดๆหน่อยได้ไหมผมมีวิธีการย่างยังไงทุกคนครับตามจริงเนี่ยวิธีการย่างปลาหมึกเนี่ยมันไม่มีสูตรตายตัวนะครับแต่ผมจะเน้นเทคนิคคือใช้ไฟนะเล่นไฟอย่างเดียวนะครับใช้ไฟแรงๆครับทุกท่านครับนะครับใช้ไฟแรงๆผมย่างประมาณนาที2นาทีไม่เกินนี้นะทุกคนสังเกตคลิปนี้ให้ดีๆนะครับผมย่างใช้ระยะเวลาไม่เกิน2นาทีแหละปลาหมึกจะสุกละคลิปนี้ไฟยังไม่ค่อยแรงนะครับถ้าไฟแรงกว่านี้เนี่ยทุกท่านจะได้เห็นว่าวิธีการย่างมันไวมากนะนาที2นาทีนี่แหละไม้10 บาทเนี่ยได้เงินแล้วครับ180 บาทเนี่ย 5-60 บาทได้ตังค์ละนะถ้าไฟแรงๆนะข้อดีของไฟแรงเลยเนี่ยเนื้อปลาหมึกเนี่ยมันสัมผัสไฟแป๊บเดียวถ้าเราทำความสะอาดดีนะทุกคนนะน้ำจิ้มเราถึงนะครับย่างแป๊บเดียวมันก็อร่อยเนื้อมันก็สุกแล้วฮะทุกคนฮะนะครับไม่ต้องไปย่างนานนะย่างนานไฟอ่อนเนื้อหมึกท่านยิ่งหดมันก็จะยิ่งเหี่ยวนะตามที่ผมอธิบายทุกคลิปแหละทุกคนวิธีการย่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนครับนะตามภาพตามบรรยากาศแต่ไฟจะเน้นค่อนข้างแรงแต่ไฟที่ทุกท่านเห็นในคลิปนี้มันไม่ค่อยแรงนะผมเพิ่งเติมถ่านเข้าไปนะครับจาก 100% มันจะแรงอยู่ประมาณ 80% นะถ้า 100% นี่ไฟมันจะแดงเต็มเตาเลยนะทุกคนนะครับเดี๋ยวย่างปลาหมึกสุกไวมากทุกท่านครับ นี่นะครับใกล้สุกแล้วเนี่ยชุดเนี่ยทุกคนครับเนี่ยเห็นไหมถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยอุ้ยเนี่ยมันย่างสบายมากทุกคนครับลองใช้ไฟแรงๆแล้วลองฝึกย่างดูนะทุกคนมันอยู่ที่ประสบการณ์ของเราเหมือนกันนะครับ ท่านจะทำตามเหมือนผมไม่ได้เพราะไฟแต่ละเตาเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะแต่ผมย่างไม่เกิน2นาทีหรอกนะครับสุกหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่เป็นตัวเนี่ยนะครับเป็นตัวหั่นเนี่ยไม้10 บาทเนี่ยทำง่ายมากย่างง่ายมากทุกคนครับนะครับใช้เวลาลงย่างกับมันหน่อยเนี่ยเราย่างไปนานเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยทุกคนฮะนะครับมันไม่ได้เหี่ยวเกินไปนะเนี่ยเห็นไหมหมึกมันใกล้สุกแล้วนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับนี่ถ้าเราย่างนานไฟอ่อนเรียบร้อยครับหมึกติดไม้เหี่ยวไม่อร่อยนะครับอย่าย่างนานเกินไปอย่าใช้ไฟอ่อนใช้ไฟแรงๆครับทุกคนนะครับอย่าไปกลัวเปลืองถ่านนะเนี่ยครับจะสุกละถ่านมันไม่แรงก็เราก็ใช้พัดลมช่วยนะครับพัดลมเป่าเห็นไหมครับพัดลมเล็กๆหรือพัดลมใหญ่ก็ได้นะเร่งใต้เตานะไฟมันจะแรงขึ้นไวขึ้นนะครับทุกคนฮะนะมันไม่มีสูตรตายตัวหรอกนะมันอยู่ที่เทคนิคเวลาย่างของเราทุกท่านฝึกไปนานๆมันก็จะเก่งเองอ่ะวิธีการย่างอ่ะทุกคนครับมันอยู่ที่เราหมดเลยนะครับนาทีกว่า2นาทีได้ละ100 บาททุกท่านครับนี่เห็นไหมฮะเนี่ยครับ